สวัสดีครับ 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 เล่นเกมกับผมได้ไหม
เกมอะไรครับผมเกมอะไรครับ
เกมไทยเพลงจากอีโมจิครับ
ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับ โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมก่อนจะไป แนะนำตัวก่อนว่ามาจากสีอะไร
พวกเราคณะศาสตร์พัฒนาครับสีเทาครับผม
เป็นอะไรครับ
เป็นดรัมเมเยอร์ครับผมชื่อออโต้ครับ
ชื่อโมจิค่ะ
ชื่อเมฆครับ
ปายค่ะ
ชื่อต้นน้ำครับ
Wait a minute. Who are you?
ฝน
ฝนตกไหมเหรอ
ฝนตกไหม
ฝนตกไหม
ฝนตกไหมนี่ไงตกอยู่เนี่ย
มาแล้วพายุเข้า
ตกอยู่ตรงนี้อ๋อตอบว่าฝนตกไหมอ๋อฝนตกไหมถูกต้องหรือเปล่า
โกหก
ไม่ได้โกหก
ไม่เชื่อครับ
เอ้า
ไม่เชื่อ
เฮ้ยไม่เชื่อ
โกหกอยู่แล้วนี่
ชื่อเพลง
โกหกอยู่แล้วนี่
ชื่อเพลงเพลง
ไปแล้ว โกหกถูกไหม
เย้
ไม่รู้เลยขอคำใบ้หน่อยได้ไหม
อ้าวอยากได้คำใบ้เหรอครับเนี่ยกดติดตามหรือยัง
ติดตามแล้วครับ
ติดตามเพจอะไร
โสดราชวินิตบางแก้วครับผม
น้องๆติดตามหรือยังแน่นอนคำใบ้นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงแบบว่าวงที่เป็นเจ้าของเพลงนี้มี4 คน
เจนนุ่นโบครับ
ชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
อะไรหมายความว่าอะไร
หมายความว่าอะไร อันนี้ก็เกมไงครับ
แล้วหมายความ
แล้วหมายความว่าอะไรครับผม
ก็หมายความว่าเกมไงครับ อันนี้เกม
แล้วหมายความว่าอะไรครับผม
หมายความว่าอะไร อันนี้เกมไงครับ อ๋อหมายถึงตอบโอเค หมายความว่าอะไรถูกไหมผมพูดตอบครับแน่นอน1
ตอบเลยไหม
2 3
ช้าไม่
2,000 years later.
ข้อนี้ตอบไม่ได้ครับ
ตอบไม่ได้เหรอครับ แล้วทุกคนอยากรู้คำตอบกันไหมครับ ทุกคนอยากรู้คำตอบกันไหมเอ่ยข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องได้แก่ ติดตามชมวันพรุ่งนี้ครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ งานประดู่แดงเกมราชวินิตครั้งที่ 50 นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูความตื่นตาตื่นใจของทุกคณะสีนะครับ เพราะว่าพวกเราทำเต็มที่ทำให้กีฬาสีปีนี้นะครับ ออกมาได้ดีที่สุดครับ
ขอฝากสีผักศาสตร์พัฒนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนมาดูสีเทาเนี่ยจะตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลาเลยจริงๆ ฝากด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
บาย